พี่อย่างนี้สะอาดพอไหมคะ
โอเคค่ะ ขาวจั๊วะเลยค่ะ โอ้โห ดำไหมจ๊ะ
ดำมากเลยจ้ะ
ไม่ควรล้างนะดำไหมควรล้าง จิบจิบนะจ๊ะจิบจิบนะเนี่ย ไม่ตันเท่าไหร่นะจ๊ะ ดูน้ำออกเลยนะ โอ้โห นี่แหละครับสาเหตุนะครับที่ทำให้แอร์นะครับ ระบายความร้อนไม่ได้นะครับพอแอร์ระบายความร้อนไม่ออกนะครับ ความเย็นของแอร์นะครับ มีลมออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ ก็มีทั้งคอยล์ร้อนและคอยล์เย็นนะครับ ที่ตัน แล้วก็นานๆไปนะครับ ใช้ไปนานๆนะครับ ค่าไฟของท่านนะครับ ค่าไฟก็จะกินค่าไฟเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าคอมเพรสเซอร์ทำงานหนักนะครับ แอร์ของท่านก็จะกินไฟเยอะทำให้ค่าไฟของท่านนะครับ ก็ จะแพงตามไปด้วยนะครับ การดูแลนะครับใช่ไหม
โอเค